สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กมันนี้มาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็ Vios Gen สามครับประมาณที่จะในบุนี่ มาด้วยเบรกดังครับถ้าเบรกก็ยังไม่หมดนะคันนี้แต่ว่ากินไม่เสมอครับ นี่ครับ โอ้ยเสียงเพลงนี่เดี๋ยวเอาผ้าเบรกเก่ามาดูสมัติเอาผ้าเบรกเก่ามาดูทางคุณ นี่ฮะ นี่ผ้าเบรกเหลือนะครับนี่ แต่ กินเอียงข้างครับ เนี่ยฮะ ฝั่งนี้หมดแต่ฝั่งนี้หนาเห็นไหมครับ เบรกหลังก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับก็เกือบหมดแล้วครับ แต่ข้างหน้าโอเคพอไหวครับ ปัญหาคือตัวนี้ฮะเจาะคาลิเปอร์นะครับปั๊มเบรกแต่ข้างหน้าเจาะตรงนี้พอไหวอยู่ครับ แต่คันนี้ด้านหลังมาเจาะตรงนี้มาดูกันครับ เมื่อสักครู่เพิ่งออกไปได้นะครับ ไอ้สลักเบรกตัวนี้ครับมันจะมีจระบีอยู่ข้างในนะครับมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกได้ครับ บนและล่างครับ ปัญหามันคือนี่ฮะ ถ้ากันไปเจาะใส่คาลิเปอร์เบรกโอ้ยพออีเมียคอย นี่ พออย่างเงี้ยไม่เข้าพอเจาะแล้วเจ้าเจ้าใหม่ก็มาขันใส่ตรงนี้ไอ้นี่ก็ไม่มีรูนะอุดน้ำมันกับเขาได้ครับน้ำเขาจระบี สนิมกิน พอสนิมกินครับตัวนี้ติดครับเวลาเบรกเบรก เบรกทำงานเฉพาะลูกสูบเบรกตัวนี้ไม่สามารถสไลด์ได้ครับ ตัวนี้มันจะสไลด์ได้นะครับปกติสลักเบรก มันจะหมดไปตามผ้าเบรกครับมันจะขยับไปตามผ้าเบรกเวลาเบรกก็ มันจะโยกไปบนล่างนะครับ พอสลักเบรกตัวเนี้ยติด เวลาเบรกผ้าเบรกปั๊มเบรกกินเอียงข้าง เอียงข้างแล้วก็ดัง นะครับฝากด้วยครับ ไอชอบเจาะใส่ข้อปั๊มเบรกกันเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีมั้งนี่ แม่นบ่น่ะฝั่งนี้หายไปแล้วครับนี่พอไม่มีหายปั๊บมันก็เป็นรูอยู่อย่างเงี้ย เป็นรูน้ำเข้าครับ มาดูฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้มีน็อตอยู่แต่ก็มีน็อตก็น้ำก็เข้าได้เหมือนกันนะครับเจาะตรงสลักเบรกตำแหน่งสลักเบรกเลยครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ เนี่ยชอบ อย่าไปหาทำครับ เกิดปัญหาครับเบรกไม่อยู่ด้วยครับ ก็ คันนี้เสร็จเรียบร้อยครับสลักเบรกล้างแล้วเดี๋ยวประกอบล้อมันก่อน เบรกติด ครับ อันนี้ก็ช่างคิวใส่ล้อแล้วครับ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันครับสำหรับ Vios ปัญหาเบรกเสียงดังครับ เจาะให้มันถูกที่ด้วยครับถ้าชอบใส่ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ